สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินคือเก่าครับผม มื้อนี้เป็นเมนู แกง แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆแซ่บๆเดี๋ยวสิเฮ็ดแซ่บๆสู่พี่น้องกินมื้อนี้นะครับ อ่าต้มน้ำต้มน้ำเดือดๆครับผม น้ำเดือดได้ที่แล้ว เอาตะไคร้หัวหิงไข่ลงไปหัวหิงไข่ หัวหิงไข่ครับใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูดลงไปหัวหิงไข่ลงไป แล้วก็มี พริก พริกกับหัวหอมหัวหอมแดงตำนะครับลงไปลงไป เจียวมันเจียวแซ่บๆ ต้ม แกงปลากด ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆเลยมื้อนี้นะครับ แกงปลากดแกงปลากดใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่มใส่หลายอย่าเพิ่มใส่หลายเพราะหน่อไม้เพิ่นเพิ่นหมักมาแล้วนะครับหน่อไม้เพิ่นดองเกลือมาแล้ว อ้าว เพื่อเราได้เติม ปลาร้าปลาร้าจักหน่อยนึงนะครับ น้ำเดือดๆแล้ว เดือดๆแล้วปลากดลงไปครับผมนี่ปลากดเจียวๆมื้อนี้ ต้มส้มปลากด แกงแกงครับ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มนี่เจียวๆเจียวๆ ปลากด หอมหอมหอมห่วยๆหอมห่วยๆ หอมห่วยๆอีกแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นกันนะมาเบิ่งนะครับ เบิ่งผมจบเฮ็ดกินได้เลยนะครับผม มาแล้วเชฟคนเดิมมาแล้ว เอารอรอรอปลาสุกจักหน่อยกัน ปิดฝาไว้หอมห่วยๆหอมห่วยๆมื้อนี้ หอมห่วยๆเช่นเดิมหอมห่วยๆเช่นเดิม ปลาลงไปแล้วนะ แกงปลากดแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มก็มาจากสวนเฮาเองนะครับแม่เพิ่นเฮ็ดมาฝากมานี่แจ๋วๆแจ๋วๆมื้อนี้ รอปลาสุกนะครับ เปิดมาก็หอมเลยนะครับ หอมห่วยๆอีกแล้ว ปลาแดกผมใส่เป็นปลาแดกขวดครับนี่ ตำบักกอตำบักกอ อ้ายสุดยอดสุดยอด แต่ได้กินก็ได้จำแล้วครับ ปลาแดกขวดครับผมนี่ โฆษณาให้เลยตำบักกอ <laughs> หาเพิ่นหาได้ค่าโฆษณานำเพิ่นนะครับผม หาเพิ่นผ่านเขามาเห็น อืมแกงปลากดแซ่บๆครับผมมื้อนี้เดี๋ยวลองปลาสุกจังหน่อยก่อน เดือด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  เดือดสุดๆเดือดสุดๆ ใส่ปลาแดกลงไปเลยครับจักหน่อย จักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อน เดี๋ยวผมใส่หลายเด้อเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลัง พอหน่อไม้ส้มหม้อ อาจสิ มีความเข้มอยู่บ้างนะครับ อืม ใส่ได้ใส่ได้ เดือดครับเดือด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 นี่ฟุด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 เลยมันนี่ อืมหอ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 ม รอปลาสุกหน่อยนึงนะครับผม ปลาสุกได้ที่ จักหน่อยนะครับ ใส่หน่อไม้ส้มลงไป นี่หน่อไม้ส้ม มักหลายใส่หลายครับผม มักกินหน่อไม้ส้มหลายก็ใส่ลงไปหลายๆนะครับ ของผมปลาแบบเครื่องโล นะครับสามตัว ใส่หน่อไม้ส้มไป เกือบเครื่องโลคือกัน พอกันมัน <laughs> เสมอกันสูสีกันสูสีกัน อ้าววันนี้ รอหอมห่วยๆวันนี้ นี่ละนี่ละ สุดเด็ดสุดเด็ด แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บๆครับพี่น้องมัน ส่งมอบความสุขกับกับข้าวแซ่บๆเชฟคนเดิมมาแล้ว เป็นไดเป็นได หอมห่วยห่วยบ่พี่น้อง คุณนะว้ายสุดยอดสุดยอด ขนาด เอาเดือดเดือดอีกหน่อยกันนะครับ แซ่บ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  บ่ต้องปรุงหยังหลายเลยครับเพราะหน่อไม้เพิ่นก็เฮ็ด มีความเค็มมีความส้มอยู่แล้วนะครับใส่เกลือไปเพื่อหมัก ให้มันส้มนะครับ ใส่แค่เกลือครับ ผมใส่แค่เกลือผงชูรสหน่อยนึงนะครับนะครับปลาแดก ปลาร้าปลาร้า ปลาแดกบ้านผมนี่แหละปลาแดกบ้านผม ปลาแดกผมก็ใส่ปลาแดกขวดเอาใส่ง่ายนะครับ กินง่ายใส่ง่ายนะ ปลาแดกขวดมันกินง่ายใส่ง่ายเก็บง่ายนะครับ นี่นะครับที่เด็ด ตำมะกอ พ่อแม่พี่น้องไปใส่ยี่ห้ออื่นก็ได้เด้อพอดีผมผมซื้อมาจากบ้านเป็นยี่ห้อนี้นะครับบ่ได้โฆษณาอิหยังให้เพิ่นดอกนะครับ แต่ว่าผม มียี่ห้อนี้พอดีนะครับ แซ่บๆมื้อนี้แซ่บๆแม่เดือดๆเลยครับ สุดยอดสุดยอด อืมแจ๋วๆเลยปลาสุกแล้วหน่อไม้ก็เริ่มสุกแล้วครับ หอมห่วยๆอีกแล้วครับพี่น้องหอมห่วยๆอีกแล้ว อืมเดือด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  อืมสุดยอดแซ่บๆ ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ผักกระแยงหอมๆนะครับนี่ ผักกระแยงหอมๆเลย ตามด้วยต้นหอมนะครับนี่ มีใบอีตูก็ใส่ใบอีตูไปน้ำเด้อแต่ว่ามื้อนี้ใบอีตูผมบ่มีผมใส่ ผักกระแยงแทนครับ ผักกระแยงก็หอมแล้วหอมแล้ว แกงบ้านๆเฮานี่ละนะครับนี่แจ๋วๆเลยแจ๋วๆเลย หอมห่วยๆหอมห่วยๆ เสร็จแล้วเมนูมื้อนี้นะครับ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มนี่แซ่บๆปลากดตอนใหญ่ๆนี่ แจ๋วๆเลยมื้อนี้นะครับ อ่าแซ่บๆนำกันครับ มื้อนี้สวัสดีครับ